ไม่ใจปลื้มได้ลูกอย่าจนความคิด คนที่อยากจะสำเร็จนี่ก็ต้องอย่าขี้ขลาด และอย่าประมาทให้เกิดเหตุสิ่งใดก็ตามแต่ถ้าทำด้วยความขี้ขลาดเราสำเร็จยากเพราะเราไม่กล้าลงทุน ถ้าทำด้วยความประมาทก็สำเร็จยากเพราะว่าเราปรีพร่ำไม่เอารายละเอียดของงาน ไม่ละเอียดอ่อนพอ คนเกิดเป็นคนอย่าขี้ขลาดอย่าประมาทให้เกิดเหตุคงไว้ถึงคุณธรรมลูกนะ ทีนี้พออยากให้เธอเดินทางลูก
ไปไหนเลยเจ้าคะ
เธอเดินทางจากวัดนี้ไปอย่างเตือกก็มรณะ ไปนำยาวิเศษมาทูลราชาได้เธอจะได้เป็นสีสะพายขององค์ราชา นะรักษาราชินีกับราธิดาให้พอคิดว่าเธอทำได้ ลูกศิษย์พอนี่พอมั่นใจ
ก็ด้วยบุญและกรรมจะขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมล่ะค่ะคุณพ่อ หนูจะไปได้มาหรือเปล่านั้นก็ขอบุญบารมีของอาจารย์
นั่นนี่ลูก นายตองนายแก้วนายโตกันตามน้องไปกัน เฮ้ยกับอาจารย์ก็เตือนจะได้พูดแต่ไม่ได้พูด ให้ไรวะว่าเตือนจะได้พูดไม่ได้พูดวะหยาแก้มแต่ลูก คือพอให้เธอไปเตือเข้ามรณะลูกแล้วตั้งแต่คำว่ามรณะนี่มันไม่ความหมายเพื่อฉันมรณะก็มันไม่ความว่าแต่งงานนะลูกอ๋อ เฮ้ยผมได้มรณะเตี้ยจันนะตั้งแต่เกิดไม่เคยได้มรณะเลย เฮ้ยกูก่อนประจุมเปลืองให้
ใจลูกไปกับพวกพี่ๆสามคนเหล่านี้ก็เป็นใครเลยเจ้าคะ
ก็เป็นศิษย์วัดเขาลูกก็มาโยนานแล้ว
แต่หนูยังไม่รู้จักเลยอ่ะ
งั้นไปคุยกันก่อนนะลูก
ค่ะ สวัสดีนะคะคุณลุง
แกไม่แรงอะน้องอยากปีแล้วกันลุงอยากลุงพ่อ
เรียกยังไงถึงจะขานจะพูดล่ะคะ
อยากปีน้องอยากปีเลย
พี่ทำไมผมขาวอ่ะ
อ๋อคนเราคนหรือแกเราอย่ามาเล่นกันแต่สีผมแหละ แต่เลือดลมเราพี่ตองสมบูรณ์ เข้าใจไหมใครได้เป็นกิ๊กแต่จะไม่เสียละ เพราะปีจะเน้นนักแต่เรื่องจืดจากปูนปูน ผ่อนแล้วเดี๋ยวแรงอย่างแกงสมบูรณ์อย่างปูนปูนในต้นตานี่อันแน่ในปนันแน่
สรุปไว้เรียกพี่เลยคะ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ตั้งใจครับ
คุณนั้นอายุเท่าไหร่
ในบัตรประชาชนมัน18ครับ
ทำไมอ่อนจังล่ะคะ
คือตั้งแต่ทำบัตรแรกพี่ไม่เคยต่อบัตรเลย
ทำไมอ่ะ
คิดกันแค่ ต่อตีแค่ตีกันบ้านที่เวลา
พี่ทองนี่แก่หรือเปล่าก็ผมงอกหอกอ่ะ
คือพี่ไม่ใช่ว่าน้องผมที่ว่าข้าวนี่คือพี่ไปซื้อครีมทาหน้าขาวมันใช่ไหม
ครีมทาหน้าขาว
ครับ
ไปทาที่หัวเลยครับ
ไม่ใช่ตาที่หัว แต่ว่าพี่ตาแต่หน้าเลยตึงปอนนอนหัวมันปลาดมอนเพราะว่าปลาดมอนตึงครีมมันไหลใช่ไหมไหลมันก็ออกครีมไปอยู่ที่หัวมอด
จึงหัวขาวใช่ไหม
ครับไปซื้อมาแต่ไหนลูกครีมทาหน้าขาวซื้อมาแต่เฮเย็นนะที่ไหนก็เฮเย็น ตรงไหนล่ะเฮเย็นจันไม่รู้จักเฮเย็นก็เปิด24 ชั่วโมงนั้นแต่มอนพอยไม่เออคนเรียกซีรุ่มไม่ซี มันเจรุ่งนูยาที่ดูเลย ไอ้โต้กำลูเป็นกัน โยปันนั้นนายโต้ไม่รวยเลย นายโต้มาเรียนในวัดศึกษาวิชาความรู้นำพาไปป่าต้นลงนะอันนั้นอาจารย์ผมรับเนี่ยต้นนั้น ปล่อยตั้มเลยที่โลกว่าสัจจังเคยร้อยสัจจังคือปลาสังวน สัจจังมันไม่ใช่เปรต คำว่าสัจจังมันไม่ถึงสัจจาใช่ไหมอาจารย์ฮันไม่ลูกสัจจาครับถึงสัจจาเคยร้อยลูกนายตองคือครูมองทรัพย์ครับ ทำได้ได้กันได้กับกูเคยดีว่าเคยกันนะ อันนี้ไม่บูแก่ใจอุ้มไม่ปิด ผมมาจริงกูเราทำเลยตัว ทำในใจ เข้าใจไหม ตองได้ไหมนายโตเพื่อตีฉันใกล้มาได้ไปช่วยตรวจช่วยเลย ราดหน้าจีนเป็นไหมราดเป็นเคยราด หัวน้อยแต่วันที่ไปคลอง ราดหน้าจีนนี่มันจะไปราดตรงกลางคลอง ราดหน้าจีนว่าเพื่อมายำไอ้เรื่องก็แกมายำเลย มายำบุญเส้นเยอะ มายำปันเต มายำปันเต วิ่งปลุ้งวิ่งปลุ้งไม่ตกใจก็ยา จอยติดสลัดเดก็สิว่า เฮ้ยไรบ้าเปรตเป ห้ามกันไม่ทำแม่อายเพี้ยนแม่ตำอันไม่ทำบุญไม่ทำสร้างแต่กรรมคอยให้โต หันมันมีไปรบกับปอตานอยู่ในวัดก้ามาวัดหน้าพรื้มารบตานรบจอยมันจะรบไอ้นั้นเรารักกัน รักกัน จอยควรป้าควรแกงควรไหลป้าแกงควรไหลมันตะไว้ปอตาน ในวัดป้าแกงไหลมันตะไว้ปอตาน ป้ามาส่งตุ้งตึบตึบ ใส่จันปอตานนั้นพอเห็นกุยจันแกงไหลร้องเพลงตันว่าก็เลย ร้องตันว่า
โยมจะให้ฉัน